คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ
ผมได้มานั่งไล่นะครับไล่เช็คดู ในกล้องผมนะครับคลิปไม่มีเลยผมเข้าใจว่า แสดงว่าทำเมมหายไปแล้วเพราะว่าเปลี่ยนเมมหลายอันวันนั้นนะฮะต้องออกตัวก่อนครั้งแรกในชีวิตผมเนาะที่มาทำการแสดงอะไรแบบนี้มันก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ
เกี่ยวกับโควิด -19
ใช่
ใช่ไหมของเราเป็นเพลงให้กำลังใจ
เกี่ยวกับชีวิต ใช่
ครับโควิด
ชีวิ
-19
ต แต่ละครอบครัวครับตอนนี้ก็
รับหน้าเลยครับ รับหน้า
เริ่มนะครับเริ่ม ถ่ายทำ จุดเนี้ยจะเป็นการถ่ายทำซิงค์นะครับ สวัสดีครับ แล้วหนึ่ง Channel ครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมได้มานั่งไล่นะครับไล่เช็คดู ในกล้องผมนะครับ เหตุมันเป็นอย่างนี้ครับจริงๆแล้วคลิปเนี้ย คลิปของผมจะเกี่ยวกับ เรื่องราวของคลิปเนาะเกี่ยวกับผมไปถ่ายทำเบื้องหลัง เพลงของพี่เหลือเฟือมกจ๊ก โควิดเซาเฮาพ้อกันซึ่งถ่ายทำมานานมากนะครับน่าจะ เกินครึ่งปีนะฮะเกือบปีแล้วมั้งแต่ว่า ผมจะเอาคลิปนั้นมาลง ตั้งแต่หลังที่พี่เหลือปล่อยเพลงเนาะผมก็จะเอาคลิปมาลงผมปรากฏว่าคลิปหาย คลิปมันหายไปนะครับผมเข้าใจว่า เมมผมหายเนาะ ซึ่งผมต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่เก่งเรื่องกล้องเลยนะครับกล้องเรานี่แหละเนาะผมไม่เก่งไม่มีความรู้เพียงแต่ว่าอยากทำนะครับอยากทำก็เลยมีเงินก็ซื้อมาผมมีกล้องอยู่2ตัวเนาะก็มีตัวใหญ่ แล้วก็ตัวเล็กนะครับตัวใหญ่นี่ก็วันนั้นพี่เหลือยืม ถ่ายMV เพลงเขาทั้งเพลงนะครับซึ่งใช้กล้องของผมซึ่งตอนนี้ก็ ลูกสาวผมถือกล้องอยู่เนาะก็ใช้กล้องตัวนี้แหละแล้วผมเหลืออีกตัวหนึ่งก็เป็นกล้องตัวเล็กนะครับผมก็เอามาถ่ายเป็นเบื้องหลัง ซึ่งผมไม่รู้เลยว่า พอเราถ่ายไปแล้วเนี่ยคลิปต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในเมมหรือไม่ผมไม่รู้ไงฮะ พอเราเอาเมมออกมาเสียบเข้ากับคอม คลิปไม่มีเลยผมเข้าใจว่าแสดงว่าทำเมมหายไปแล้วเพราะว่าเปลี่ยนเมมหลายอันวันนั้นนะฮะ แต่พอมาวันเนี้ย ผม มาดึง ต้องย้อนไป3วันที่แล้วผมไปทำคลิป ซึ่งกล้องตัวเนี้ยผมไม่ได้เอาไปกล้องตัวใหญ่ไม่ได้ไปเนาะก็เอาไปแต่กล้องตัวเล็กก็ซึ่งเอากล้องตัวเล็กก็มาถ่ายทำคลิปกัน อีกเช่นเคยพอมาถึงออฟฟิศมาถึงที่โต๊ะคอมผมเนี่ยผมก็เอาเมมออกมาเตรียมที่จะดึงคลิปเข้าปรากฏว่ามันไม่มีคลิป ผมสงสัยเลยเอาเมมไปเสียบต่อแล้วเปิดดูอ้าวโป๊ะแตกเลยเจอคลิปนี่ตากล้องมา แล้วก็มานี่ เจอคลิปของ นี่นะครับนี่คือเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำ มิวสิกเพลงของพี่เหลือเฟือเนาะซึ่งผมถ่ายทำเบื้องหลังไว้นะครับแต่ณวันนั้นน่ะผมเข้าใจว่ามันหายไปแล้ว นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือคลิปพวกนี้นานมากนะครับน่าจะเกือบปีแล้วนะครับไม่เป็นไร อ่ะแต่ต้องไปต่อ ผมก็เลยที่จะ วันนี้ผมได้คลิปมาแล้วตอนนี้นะครับผมเข้าใจว่าเอ้ยคลิปมันอยู่ในกล้องผมก็เลยดึงออกมาทีแรกผมเข้าใจว่าผมน่าจะตั้งไม่เป็นนั่นแหละว่าผมไม่เป็นจริงๆเนาะตั้งค่า memory card กับกล้องเนี่ยว่าคลิปจะอยู่ใน memory card หรือว่าในกล้องอะไรอะไรพวกนี้คือผมไม่เป็นเลยพื้นฐานไม่มีเลยผมทำก่อสร้างนี่ครับบริษัทผมเปิดบริษัท รับสร้างบ้านอยู่เนาะบริษัทก่อสร้าง ก็ไม่เป็นไร เราก็ค่อยเรียนรู้ไปนะครับถ้าเกิดเขาบอกว่า ถ้าคนเกิดมามันเก่งทุกอย่างมันรู้ทุกอย่างเนี่ยคือมันก็สุดยอดคนเลยเนาะนะครับอันไหนที่รู้ผมก็จะบอกว่าผมรู้ ที่ไม่รู้คือผมไม่รู้อ่ะ <coughs> เดี๋ยวไปชมกันแล้วกันนะเบื้องหลัง มิวสิกเพลงของพี่เหลือเฟือนะครับเพลงโควิดเซาเฮาพ้อกัน และ ผมได้แสดง ใน MV นี้ด้วยเนาะก็แสดงเป็นตัวอะไรเราเข้าไปดูกันนะครับแต่ว่าต้องออกตัวก่อนครั้งแรกในชีวิตผมเนาะที่มาทำการแสดงอะไรแบบนี้มันก็จะแข็งๆหน่อยนะครับแต่ณตอนนี้ผมรู้มุมกล้องผมรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วเพราะว่าก็ทำคลิปมานานแล้วเนาะ นะครับอ่ะนะครับลองไปติดตามกันนะครับแล้วก็หนึ่ง channel เพลงโควิดเซาเฮาพ้อกันเหลือเฟือมกจ๊กครับ อ่ะวันนี้เราก็มากับ
หน่วยดีดครับผม
ลุยดีด วันนี้เรามาเบื้องหลังเนาะ
ครับ
เรามาถ่ายเบื้องหลัง
ครับ ครับ
เขาเรียกอะไร
เหมือน backup
backup ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่
อ่ะพูดง่ายๆเรามาถ่ายเบื้องหลังของ
ครับ
วันนี้พี่เหลือเฟือ
ใช่ครับ
มา
ทำ MV
ทำ MV นะครับ
เพลงใหม่
ล่าสุดเลย
ใช่
เนาะแล้ววันนี้ผมก็ได้แสดงใน
ใน MV ด้วยใน MV ครับผมใช่ครับ
เพลงนี้ด้วยใน MV ด้วยนะครับ ก็เลยถือโอกาสทำเบื้องหลัง
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
นี่ครับที่ร้านรถเมล์ครับผมใช่ครับ
รถเมล์เป็นร้าน ที่เพิ่งมาครั้งแรกหน่อย
ครับพี่
ร้านเขาขายอะไรอ่ะ
ก็ ขายอาหารหลายอย่างเหมือนกันพี่
ขายอาหารทั่วไปใช่ไหม
ใช่ครับก็มีปลา มีอะไรก็เหมือนร้านอาหารทั่วไปพี่ใช่ครับ
ครับ แต่ตรงนี้หน่วย ของพี่เนี่ยไม่ได้ถ่ายตรงนี้
ครับพี่
เพราะว่าตรงนี้เขาจะรู้สึกจะ เขาเรียกอะไรถ่ายซิงก์ก่อน
จะถ่ายซิงก์ก่อนใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปแล้วก็จะไปถ่ายเรื่องราว
ครับเรื่องราวของ MV ของเพลงครับผมว่าจะเป็นยังไงใช่ครับ
ใช่ก็ คอยติดตามกันเนาะว่า
ครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะพี่ เกี่ยวกับโควิด -19
ใช่
ใช่ไหมของเราเป็นเพลงให้กำลังใจ
เกี่ยวกับชีวิต ใช่ใช่ชีวิ
ครับช่วงโควิด -19
ต แต่ละครอบครัว
ครับพี่ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไปติดตามกันแล้วกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะเพลงก็จะออกช่องของเหลือเฟือชาแนลนะครับ
ครับครับ
อ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยว เราไปนั่งรอ
ครับรอใครพี่
เราเข้าไปดู เอางี้เราเข้าไปดูเรารอที่เราจะถ่ายถึงเวลาเราถ่าย
ครับครับพี่ครับ
แล้วก็เราไปนั่งดูเขาว่าเขาทำกันยังไงอะไรยังไง
ครับพี่ได้ครับได้เรียนรู้ด้วย
อ่ะ ก็ อ่ะ
ครับ
แล้วก็ตากล้องเดี๋ยวช่วยรีวิวร้านให้เขาด้วยแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ครับตามไปครับ
ครับครับผม
ตอนนี้ช่างแต่งหน้าก็ กำลังนะครับแต่งหน้าให้กับน้องมิกนะฮะ มิกได้นอนไหม
นอนครับ
ดูเหมือนจะไม่ได้นอน <laughs> ตากล้องก็
แต่อย่าเราต้อง
กำลังเซตกล้องนะครับเพื่อทำการถ่ายทำ ครับตอนนี้ก็
รับหน้าเลยครับ รับหน้า
เริ่มนะครับเริ่ม
อันนี้เป็น
ถ่ายทำ
แคบใช่ไหม
จุดเนี้ยจะเป็นการถ่ายทำซิงค์นะครับแล้วก็ <coughs> เสร็จจากนี้เราก็จะไปต่อกันที่ไหนผมยังไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ไปเข้าฉากตรงนั้นด้วยตากล้องไปดูแล้วกันเนาะลองถ่ายดูว่า
ซึ่งไม่ต้องจำเป็นต้องมองกล้องตลอดนะ
วิธีการทำ
ไม่ต้องเดินมองข้างกล้อง
ซิงค์เพลง นะเขาทำกันยังไงอะไรยังไงนะครับของพี่เหลือเฟือนะครับไป
ยืนตรงยืดขาก่อน
สำบายดีบ่ ที่เฮาบ่ได้พ้อกันเรื่องราวของเธอกับฉันยังจำได้ดี วันนี้ต้องห่าง กันก็เพราะโลกร้ายบ่ฮู้ว่าโดนสำได้ที่ได้พ้อกัน โควิด-19มันยังบ่ซา บ่ซาอีกนาน
พักเขาเรียกอะไรนะพักเที่ยง ข้าวเช้าหนึ่งกินข้าวเช้ายัง
ยังพร้อมพี่เลย
ทุกคนยังไม่มีใครกินข้าวเช้ามาเลยนะฮะ
ใช่ยังไม่ได้นอนเลย
ตอนนี้ก็ เอ้านาฬิกาก็หาย
ใครมาสัมภาษณ์
อ๋อให้เพื่อนยืมไปเปล่า
ไม่รู้ แนะนำตัวหน่อยครับ อันนี้เล่น
สวัสดีค่ะ
เป็นนางเอกเลยนะเนี่ยนางเอกเลยนะ
นี่รุ่นไหน รุ่นแม่
รุ่นพ่อกับแม่ไง
รุ่นพ่อกับแม่
รุ่นพ่อกับแม่
คือตอนเนี้ย โอ้ยพวกหน่วยพวกอะไรเพื่อจะให้ช่วยคนของ เอากระเป๋าเอาอะไรขึ้นมาก่อนนี่ตรงนี้
ให้มันดูรกเหรอ
ให้มันดูเหมือนย้ายของก่อน
คือเอาง่ายว่าวัน5 4 3 2แค่ยกแค่ไม่กี่ชิ้นก็เต็มคันแล้ว ปึ๊บแล้วเอา
นั่นหลังนั่นหลังนั่นหลังถูกต้อง
คือเอาของขึ้นมา standby ประมาณ 90% แล้ว
มาเอา master ก่อน โควิดไม่คงไม่จับมือกันหรอกมั้ง
ใช่ใช่พี่
คงเดียวแบบว่า โอเคอะไรอย่างเงี้ยโอเคเด้อไปเอาไปมิกไป ตัดมาให้มิก อะไรมึงวันนี้บอกแล้วมัน
ย้ายบ้านนี่นี่ย้ายบ้าน
เนี่ยนี่ก็คือโบกมือ แล้วก็พอเข้าไปแล้วก็จับมันได้ จับ หัวเมีย
จับอันนี้แสดงก็ได้ครับผมใช่ไหม
แล้วก็มอง
แสดงพอนะ
แล้วก็มองมิกขึ้นไปรถมิกขึ้นไปรถมานั่งตรงนี้นะเอากระเป๋าวางข้างตรงนี้แล้วก็ตัวเอง
อะไรนะครับ
มิกนั่งทางปั๊บ
ไม่รู้จัก
อ้าวเล่าเลย
ปิดตรงนี้
มากับเมีย
อันนี้คือเล่นยาวไปก่อนนะ
เนี่ยเหรอ
อ้าวทางนะ
อันนี้ก็จะปิดนะ
ฮะ
ใครคนปิด
พี่ดิ
อ๋อเดี๋ยวปิดท้าย
พี่เอาของขึ้นปั๊บปิดประตูปุ้งหันมาบอกไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
โควิดเศร้า
ยิ้มแบบ
คือผมเอาไปใส่ในรถเหรอหรือว่าไง
เอาไปแล้วนี่มิก นี่มันยืนอยู่นี่ พี่มาแล้ว
ซ้อมก่อนไหม
พี่มาแล้วแล้วก็มิก ไอ้ น้องเชฟใช่ไหมยื่นกีตาร์ให้
ก็ต้องมีซ้อมรอบนึง
ยื่นมิกปั๊บ แล้วก็ เราเข้ามาแคบมันยิ้มยิ้ม แบบไป
โควิด
นะ
เอ้ยบอกประโยคเลย
โควิดเซาเขาพ้อกัน
เออพ้อกันเด้อ
ยิ้มแบบแย่ๆยิ้ม
แบบ
แบบ
คำนี้นะบอกพูดให้มันชัดโควิดเซาเขาพ้อกันเด้อไหนพูดดิ
เศร้าเขาพ้อกันเด้อ
ไม่ต้องพูดเร็วช้า
โควิดเซาเขาพ้อกันเด้อ
โควิดเซาเขาพ้อกันเด้อ
แล้วก็กีตาร์นี่ขึ้นมารถปั๊บ
อ่ะ
กูสตาร์ทรถบึ้ม ออกไปปั๊บ ช่วงรถออกปั๊บ
เดินหน้า
เดินไปให้โบกมืออย่างนี้ บีก็มามองก่อนนะมองก่อนแล้วค่อยจับไหล่เดี๋ยวพี่จะพาให้ พร้อมนะ
พร้อม กล้อง สี่
4 5 4 3 2มองเลยหนึ่งมองอยู่เลย มองบีไปบีมอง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 หนึ่งมองบี มองบีมองมาด้วย แล้วจับ
ไปแล้วล่ะ
หันมายิ้มกัน แล้วก็มามองดูบ้าน มองดูบ้านคือเขาไม่อยู่แล้วนะ เราไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย ช้าๆเล่นเล่น
ค่อยเดินมาใช่ไหมให้หนูค่อยเดินมา
เมื่อกี้ออกกันยังไง
ออกอย่างนี้แหละ
แล้วก็ มาแล้วก็หมุนกลับตรงนั้น มองมองมองไหน ตามบอก ซ้ายซ้าย มองทางนู้นนะ
มองมองก่อน
มองเล่นไม่เลยเล่นไม่เลย
แล้วก็มอง
ครับพี่เหลือ
ครับ
วันนี้ก็ ขออนุญาตเนาะวันนี้ผมมาถ่ายเบื้องหลังMV ของพี่เหลือเนาะ
ครับ
ชื่อเพลงอะไรก็ไม่รู้
โควิดเซาเฮาพ้อกันครับ
นะครับก็ไปติดตามมาได้เนาะช่อง
พ้อกัน
เหลือเฟือชาแนล
ครับ
คราวนี้พี่เหลือเนี่ยผม3คนเนี่ยผมยังไม่รู้จักกันเลย
อะไรนะ
พี่จับผมมา3คนเนี่ย <laughs> น้องแล้วก็เนี่ยกับน้องแล้วก็เนี่ยอีกคนนึงก็ผมเนี่ย
ก็เป็นนักแสดงไง
ก็ยังไม่รู้จักกันเลย
ยังไม่รู้จัก
กันเลย
เราไม่รู้จักยังไม่รู้จักเดี๋ยวแนะนำตัวนี้
ครับ
อันนี้คุณบี
คุณบี
บีเนี่ยเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะ ทำเปิดร้านหมูกระทะ
ในท้องเรื่องเป็นเมียผมใช่ไหม
อะไรนะ
ในท้องเรื่องเป็นเมียผม
ในเรื่องเป็นเมีย
เป็นเมียเนาะ
เอาจริงก็ได้นะ
เล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ในเรื่องเป็นเมียกันเมียกันแต่ยังไม่บอกว่าเล่นเป็นอะไรบ้าง
ครับ
ยังไม่บอก
แล้วนี่น้องคนนี้
น้องแนะนำตัวหน่อย
แนะนำ
สวัสดีค่ะ น้องเซฟนะคะ
<coughs>
น้องเจนเป็นใครครับมาจากไหนเอ่ย
น้องเซฟเป็นคนปทุมธานีค่ะ
เอาไปคนปทุมธานี
ก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็มีร้องเล่นเต้นยกครัวกับร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลง แล้วจะติดตามน้องเจนได้ที่ไหนเอ่ย
ได้ YouTube เซฟ
ชื่อช่อง YouTube ว่าอะไร
เซฟมิวสิกค่ะ
อ๋อ
อะไรนะฮะ
เซฟมิวสิก
เซฟมิวสิกค่ะ
อ๋อเซลมิวสิกเนาะ แล้วก็ทางไหนอีกครับ
แล้วก็แค่นั้นแหละค่ะ
<laughs> เอาแล้วนี่ใครล่ะคนนี้พระเอกใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
เป็นน้องพ่อ
ลูกใคร น้องพ่อ
น้องพ่อน้องพ่อเธอน้องพี่นี่
น้องพ่อ
<coughs> น้องพ่อ
น้องพี่เหลือ
<laughs> แล้วเนี่ย เขาเรียกอะไรเขาเรียกเป็นซีนหรือเป็นฉากฮะตอนเนี้ยที่เราถ่ายกันอยู่
คือในภาษา MV มันก็เป็นฉากไป
เป็นฉาก
เป็นฉากไปที่ สองบ้านนี้เคยสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรู้จักกัน
ครับ ครับ ก็ฉากนี้คงเป็นเนี่ย
เป็นฉากอดีตเก่าๆเคยนั่งทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับไม่สำหรับการถ่ายทำของเราเนี่ยอันนี้ฉากสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ มีอีกไหม
อะไรนะ
มีอีกไหม
มีเด็กๆนั่งร้องเพลง
ครับ อ๋อมีเหลือร้องเพลง
มีเด็ก
คืองี้ ผม <coughs> กำลังจะบอกพี่เหลือว่า วันนี้ผมเละเลย
ๆทำไม
<laughs> งานผมไง
อ๋อ
ลูกค้านัดแล้วนู่นนี่นั่นก็มีโทรมาต่อว่าบ้างแต่ลูกน้องผมตัวเนี้ยโทรศัพท์ที่ปิดเสียงเนี่ยมันโทรกันลืมเลย
อืม อืม
มันจะต้องไปมอบบ้านให้ลูกค้า
อ๋อ
แต่ว่าด้วยงานของเราแหละก็เลยไม่ได้ไป
อ๋อ
ครับ
อ๋อไม่เป็นไร
อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่เหลือด้วยเนาะที่ให้มีโอกาสมา
ไม่เป็นไร
ร่วมแสดงตรงนี้
ขอบคุณนะค
โอเคขอบคุณฝากเพลงด้วยนะ
ขอบคุณน้องบีลูกด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดอะไรนะฮะ
ฝากเพลงด้วย
ชื่อเพลงอะไรนะฮะผมพูดไม่เป็นภาษาอีสาน
โควิดเซาเฮาพ้อกันหรือโควิดเซาเฮาพ้อกันคือโควิดหายแล้วเราค่อยเจอกัน
หมด อ๋อครับก็ติดตาม
ติดตามทาง
ผลงานเพลงได้ช่องพี่เหลือเนาะเหลือเฟือชาแนล
YouTube ช่องเหลือเฟือ Channel ครับ
ครับผมแล้วก็เอ้าเฮ้ย
อ้าวพี่ผมมาทำไมเนี่ย
<laughs> ลืมเลย
เห็นอะไรแวบๆแวบ
ครับผมนุ้ยดีดครับผม
ครับ ก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ กดกระดิ่ง ครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ๆครับ